ระวังมิจฉาชีพแอบอ้างคนละครึ่ง plus รู้หรือไม่ว่ามิจฉาชีพฉวยโอกาสในช่วงของการลงทะเบียนโครงการคนละครึ่ง plus ได้ โดยหลอกให้กดลิงก์เพื่อลงทะเบียนจาก SMS ขอรหัส OTP ให้โอนเงิน หรือสร้างเพจปลอมให้ลงทะเบียน หรือหลอกให้โหลดแอปพลิเคชันที่อันตราย เพื่อหลอกลวงเอาเงินได้ค่ะ จำให้แม่นว่าประชาชนลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังเท่านั้น หากพบสิ่งผิดปกติสามารถแจ้งความได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 1441 หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 021111122 ทุกวันตลอด 24 ชั่วโมง ผลิตชุดข้อมูลโดยกระทรวงมหาดไทย ร่วมกับสำนักประชาสัมพันธ์เขต 2 กรมประชาสัมพันธ์